วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ราชสีห์ป่วยกับหมาจิ้งจอก ราชสีห์เจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งขี้เกียจออกหาเหยื่อ จึงวางแผนแกล้งป่วยนอนซมอยู่ในถ้ำ แล้วขอให้สัตว์ต่างๆมาเยี่ยมตัวเอง เพื่อจะได้จับกินเป็นอาหารอย่างง่ายดาย สัตว์ทั้งหลายรู้ข่าว จึงผลัดเปลี่ยนกันไปเยี่ยมราชสีห์ด้วยความห่วงใยทุกวัน เว้นแต่หมาจิ้งจอกเท่านั้น วันหนึ่ง ราชสีห์เห็นหมาจิ้งจอกเดินผ่านมาหน้าถ้ำ จึงตะโกนถามขึ้นว่า สัตว์ทุกตัวล้วนมีน้ำใจมาเยี่ยมข้า ทำไมเจ้าไม่เข้ามาดูอาการข้าบ้างเลยล่ะ หมาจิ้งจอกรู้ทันตะโกนตอบว่า ก็เพราะข้าสังเกตเห็นแต่รอยเท้าที่เดินเข้าไปในถ้ำ ไม่เห็นจะมีสักรอยเดินกลับออกมาเลยนะสิ หมาจิ้งจอกพูดจบก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ฉลาดและรอบคอบ ย่อมไม่หลงกลตกเป็นเหยื่อใครง่ายๆ